สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟังวันนี้เราจะมารู้จักเกมเกี่ยวกับแฟชั่น เกี่ยวกับผ้าและเสื้อผ้ากันบ้าง โดยจะเริ่มจากเกม Patchwork แต่ก่อนหน้านั้นเรามาพูดถึงประวัติศาสตร์ของแฟชั่นกันดีกว่า เวลาเราพูดถึงคำว่าแฟชั่นเนี่ยเรามักจะนึกถึงอะไร ส่วนใหญ่เราก็มักจะนึกถึงเสื้อผ้าใช่ไหมครับ แต่พอลองคิดกันดีๆเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยความหมายของคำคำนี้เนี่ยมันกว้างมาก คืออะไรก็ตามเนี่ยที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงเวลานี้ ไม่ต้องเป็นเสื้อผ้าก็ได้ เราก็ถือว่ามันคือแฟชั่นเท่านั้นคำนี้เนี่ยมันอาจจะหมายรวมไปถึงอาหารการกิน งานอดิเรก แล้วก็ทรงผมทั้งหมดนี้เนี่ยก็เรียกว่าแฟชั่นได้หมดเลย เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยแฟชั่นเนี่ยมันอาจจะเป็นคำที่เก่ากว่าของคำว่ามีมในปัจจุบันนี้ก็ได้ แต่แน่นอนแหละว่ายังไงเนี่ยแฟชั่นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมาจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย นักประวัติศาสตร์หลายคนลงความเห็นว่าแฟชั่นในโลกตะวันตกเนี่ยเริ่มต้นช่วงประมาณกลางศตวรรษที่ 14 ตอนนั้นเนี่ยชนชั้นสูงเนี่ยอยากจะดูแตกต่างจากชนชั้นล่าง ชนชั้นแรงงาน แล้วก็พวกเกษตรกร พวกเขาก็เลยจะเลือกสวมเสื้อผ้าที่สะอาดกว่าแพงกว่า แล้วก็ดูดีกว่า นักประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเสื้อผ้าออกเป็น 2 ประเภท แบบแรกก็คือ costume นะครับ costume เนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้าประจำถิ่น ในแต่ละพื้นที่เนี่ย costume มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่เพราะมันเป็นเสื้อผ้าเฉพาะของคนท้องถิ่นนั้นๆ ในขณะแฟชั่นเนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้าที่เปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามความนิยมของคน ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าสังคมที่ซับซ้อนระดับหนึ่งแล้วเท่านั้นเนี่ยคนถึงจะเริ่มหันมาใส่แฟชั่นกัน แฟชั่นเนี่ยจะมาเบ่งบานจริงๆเนี่ยในช่วงยุคเรเนซองส์หลังศตวรรษที่ 16 มันจะมีเหตุการณ์หลักๆอยู่ 2 เหตุการณ์ที่นำไปสู่การเบ่งบานของแฟชั่น อย่างแรกเลยก็คือการค้าขาย ในที่สุดเนี่ยชาวยุโรปก็สามารถแล่นเรือเนี่ยมาค้าขายกับทวีปเอเชียนำเอาพวกผ้าแพรผ้าไหมผ้าตั๋วเนี่ยกลับแพร่หลายเข้าไปในดินแดนของตัวเองได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการค้าขายโดยเฉพาะการค้าผ้าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่อดีตนักการนานก่อนยุคเรเนซองส์เราได้ยินคำว่าเส้นทางสายไหม เส้นทางสายไหมเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่แบบพันกว่าปี บางทีก็หลายพันปีมาแล้วเลยด้วยซ้ำแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างในยุคเรเนซองส์ก็คือมันมีการเริ่มทำเป็นธุรกิจที่ชัดเจนมากขึ้น บริษัทอย่าง East India Company หรือว่า EIC เนี่ยก็เริ่มดำเนินกิจการในปี 1600 มีการเปิดขายหุ้นนะครับให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถมาร่วมลงทุนด้วย ก็เลยทำให้การร่วมระดมทุนเนี่ยมันง่ายกว่า แล้วก็อยู่ในสเกลที่ใหญ่กว่าในอดีตได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป้าหมายแรกของ EIC นะครับจะเอาผ้าหนังสัตว์จากยุโรปทางตอนเหนือเนี่ยไปขายในทวีปเอเชีย แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับทวีปของเราเนี่ยมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นฉะนั้นผ้าหนังสัตว์พวกนี้มันก็ไม่ใช่สินค้าที่คนจีน คนญี่ปุ่น หรือว่าคนอินเดียเนี่ยอยากจะได้ ในทางกลับกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผ้าจากจีน จากอินเดีย ญี่ปุ่นลวดลายแปลกๆ เหล่านี้เนี่ยพอลองเอากลับไปขายในทวีปยุโรปเนี่ยมันกลายเป็นที่นิยมมากๆ โดยเฉพาะชนชั้นสูงที่อยากจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นหนึ่งของแฟชั่นนั่นเอง จริงๆแล้วยังมีจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมจะเก็บไว้พูดในคลิปหน้าละกัน ตอนนี้อยากจะกลับมาพูดถึงเกม Patchwork บอร์ดเกมปี 2014 ที่ออกแบบโดยอูเวอร์โรเซนเบิร์กก่อน เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราแข่งกันเย็บผ้า ขอพูดถึงประวัติศาสตร์ของตัว patchwork นิดนึง patchwork เนี่ยมันคือการเอาผ้าผืนเล็กๆเนี่ยมาเย็บต่อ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 กันให้มันกลายเป็นผืนใหญ่ ถือว่าเป็นศิลปะโบราณที่เก่าแก่ของมนุษยชาติเลยนะครับมันมีในทุกวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นอินเดีย หรือว่าอียิปต์โบราณ แต่ว่า patchwork เนี่ยมันกลับมาได้รับความนิยมมากๆอีกครั้งหนึ่งในช่วงยุคที่ชาวยุโรปเนี่ยไปตั้งอาณานิคมในอเมริกาใหม่ๆ เพราะว่า patchwork เนี่ยมันเป็นผ้าผืนที่มันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำคนเดียวมันมักจะทำไม่เสร็จ เวลาเขาทำ patchwork กันเนี่ยก็จะมีการเกณฑ์ผู้หญิงทั้งหมู่บ้านเลย มารวมกันแล้วก็ช่วยกันเย็บผ้าช่วยกันเย็บผ้า จนได้เหมือนกับเป็นผ้าปูเตียงผืนใหญ่นะครับเป็นของขวัญให้กับคู่หนุ่มสาวที่แต่งงานกัน เพราะฉะนั้นการทำ patchwork เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เลยเป็นเหมือนกับกิจกรรมสมานสามัคคีในชุมชน ก็คล้ายๆกับที่คนไทยเนี่ยมีการลงแขกเกี่ยวข้าวนั่นเอง ทีนี้เราจะมารู้จักกลไกของเกม Patchwork กันบ้าง เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกม Polydomino เป็นเกมเล่น 2 คนที่เราจะเอาตัวแผ่นเนี่ยรูปทรงต่างๆเนี่ยมาต่อบนแผ่นสี่เหลี่ยมของเรา ใครต่อได้มากกว่ากัน คนนั้นก็เป็นผู้ชนะ ความสนุกของเกมนี้เนี่ยก็คือเราจะใช้กระดุมเนี่ยเป็นแทนเงินตรา เราจะเอาแผ่นต่างๆเนี่ยมาต่อได้ เราก็ต้องซื้อก่อน มันก็จะมีราคากำหนดมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องจ่ายเป็นกระดุม ฉะนั้นเราก็จะต้องชั่งใจแล้วว่าในบนแผ่นพวกนี้มันก็จะให้กระดุมเราคืนมาด้วย แผ่นบางแผ่นเนี่ยมันแผ่นใหญ่ก็จริง มันช่วยให้เราต่อเต็มเร็วก็จริง แต่ว่ามันให้กระดุมน้อย ในขณะที่บางแผ่นเนี่ยมันแผ่นเล็ก หรือไม่มันก็ซับซ้อนต่อยาก แต่มันก็จะให้กระดุมเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชั่งระหว่างทรัพยากร 2 อย่างนี้ ในเกมนี้นะครับยังมีทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งก็คือนาฬิกาทราย เกมนี้มันจะไม่ใช่เกมที่เราผัดกันเล่นผัดกันเล่น เพราะว่าผ้าแต่ละชนิดเนี่ยมันใช้เวลาต่อนานสั้นไม่เหมือนกัน คนที่ได้มีโอกาสในการเลือกซื้อผ้าเนี่ยคือคนที่ใช้นาฬิกาทรายไปน้อยกว่า ฉะนั้นมันจะเป็นการชั่งระหว่างทรัพยากร 3 อย่างเลย ก็คือกระดุมนาฬิกาทรายแล้วก็ขนาดผ้า ถือว่าเป็นเกมที่ซับซ้อนแล้วก็เล่นกัน 2 คนหักเหลี่ยมได้สนุกมากๆนะครับอยากจะแนะนำเลย เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Patchwork ในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเกมเกี่ยวกับแฟชั่นกันต่อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ